สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิปตรงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันความรู้สึกนะคะ ของคนที่คุณนึกถึงนะ ที่มีต่อคุณในเวลานี้นะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟกันก่อนเลยนะคะ ชาวราศีเมษ สิงห์ ธนูเนาะ มีไพ่หกดาบขึ้นมานะคะ มีไพ่ The Hangman จ้า ยังไงคะ แล้วก็มีไพ่ Two of Cups นะคะมนว่าชาวธาตุไฟในเวลานี้นะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมีการหยุดนิ่งไป มีการชะลอ มีการพักเบรกไปนะคะ คุณอยากจะ move on ไปข้างหน้าแล้วนะคะ มนว่าหลายคนเนี่ยก็มีโอกาสทางความรักเข้ามาด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูในส่วนของพลังงานนะคะ ของคนที่คุณนึกถึงนะ ในตอนนี้นะคะ เขาเป็นยังไงเอ่ย พลังงานของเขาคนนั้นนะคะ พลังงานของคนที่ชาวธาตุไฟนึกถึงมีไพ่ The Devil Page of Pentacles นะคะ แล้วก็ Knight of Wands นะคะ ช่วงเวลานี้เหมือนกำลัง มีการเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างอยู่เนาะ ใช้ความพยายามค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ถ้าจะเป็นในเรื่องของความมั่นคง การงานนะคะ มนว่าอยู่ในช่วงที่เขาแบบต้องฟันฝ่ามากๆเลยนะคะ เหมือนมีการติดอยู่กับอะไรบางอย่างเนาะ ความรู้สึกพลังงานในช่วงนี้เขาน่าจะมีการพันผูกกับอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูเรื่องราว สตอรี่ระหว่างตัวคุณตัวเขานะคะ มีไพ่ The Fool นะ มีไพ่สี่ถ้วยค่ะ แล้วก็ Page of Swords นะคะ มันว่าภาพรวมเหมือนคนที่ไม่ค่อยได้แบบว่าสนใจหรือว่าใส่ใจอะไรกันขนาดนั้น สำหรับคุณทั้งคู่นะ มันเหมือนกับไม่ได้โฟกัสหรือว่า เป็นการใช้ชีวิตแบบมีอิสระนะคะ ให้ความสำคัญกับตัวเองนะคะ ในการเลือกที่จะใช้ชีวิตในแบบที่อยากเป็นอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็เห็นมีไพ่พลังงานนะคะ เด็กถือดาบขึ้นมา มันมองว่าเป็นแนวโน้มของการที่หลายๆอย่างในความสัมพันธ์นั้นอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างใจ หรืออาจจะไม่เป็นไปอย่างที่คิดนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง คนคนนี้ในตอนนี้เขารู้สึกยังไงนะคะ กับชาวธาตุไฟบ้างเอ่ย คนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้นะ เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุไฟคะ ชาวราศีเมษสิงห์ธนูเนี่ย มีไพ่เดทขึ้นมานะคะ ห้าไม้เท้าค่ะ แล้วก็มีไพ่สี่ดาบนะคะ มันเป็นลักษณะของการแบบว่าการจบหรือว่าการพักเบรก การชะลอความสัมพันธ์หยุดนิ่งไปนะคะ อยู่ในช่วงของการ healing การเยียวยาจิตใจ หรือว่าสภาพ หลาย ๆ สิ่งหลายอย่างให้มันฟื้นฟูมากขึ้นน่ะมนว่าเป็นในเรื่องของการ healing การชะลอการพักเบรกหยุดความสัมพันธ์ไป แล้วก็มันมีในเรื่องของการจบนะคะ ความรู้สึกมันอาจจะรู้สึกว่าจบไปแล้วแยกย้ายไปแล้วอะไรประมาณนั้น แล้วก็มีไพ่ห้าไม้เท้าขึ้นมาด้วยเห็นถึงหลายอย่างที่อาจจะมีในเรื่องของความขัดแย้ง ทัศนคติมุมมองอะไรหลายอย่างที่เกิดขึ้นมานะคะอืม ถ้าใครที่จบไปแล้วอาจจะเป็นพลังงานของการ rebirth เริ่มใหม่อะไรแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนิดนึงความรู้สึกที่เขามีนะคะ ต่อชาวธาตุไฟเป็นยังไงเอ่ย คนที่คุณนึกถึง The Magician นะคะ Queen of Swords นะ แล้วก็มีไพ่เก้าถ้วยนะคะมนมองว่าภาพรวมเนี่ยเป็นในลักษณะของการที่คนคนนี้นะคะน่าจะ เอ่อ เหมือนกับมีเป้าหมายอะไรบางอย่างนะคะ คือถ้าความรู้สึกที่มีต่อคุณเนี่ยมนว่าเขามองว่าคุณเป็นคนเก่งนะ เป็นคนมีความสามารถนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรก็ชัดเจน ในเวลานี้เขารู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะพึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็น กับสิ่งที่คุณมี อาจจะไม่ได้ต้องการเขาก็ได้ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะคะ คนคนนี้เขาจะมีการ take action อะไรถึงชาวธาตุไฟไหมคะ จะมีการทำอะไรไหมถึงชาวธาตุไฟเนี่ย มีไพ่แปดดาบขึ้นมานะคะ มีไพ่ The Empress นะ แล้วก็มีไพ่ King of Cups นะคะมนว่ามันก็อาจจะมีการ take action มานะ แต่ว่าเป็นในรูปแบบที่มีข้อจำกัด มีเงื่อนไข หรือว่าตัวเขาเองก็ยังมีกำแพงในความรู้สึกอยู่นะคะ รูปแบบของการ take action คือการเติมเต็มความสุขหรือว่าอะไรหลายอย่างที่เป็นความรู้สึกนะคะในหลาย ๆ ด้านนะ พยายามที่จะทำความเข้าอกเข้าใจในตัวคุณมากขึ้น หรือว่าเห็นอกเห็นใจ คือเห็นถึงใจเขาใจเราอะไรเงี้ย นึกถึงความรู้สึกของคุณมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูในส่วนของแนวโน้ม outcome ที่จะเกิดขึ้นนะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ จะเป็นยังไงจ๊ะ อุ๊ย มีไพ่แปดไม้เท้ามานะคะ Justice มีอะไรจ๊ะ มีไพ่ Six of Wands นะคะ หกไม้เท้านะคะ มนว่าภาพรวมเนี่ยเป็นในลักษณะของการที่จะมีการติดต่อสื่อสาร หรือการได้รับข่าวดีที่คุณรอคอยนะคะ เป้าหมายความสัมพันธ์มันมีเกณฑ์ในการพัฒนาต่อไปข้างหน้า หรือว่าต่อกันไปในระยะยาวได้นะคะ อืม แนวโน้ม outcome ดีเลยนะ น่าจะได้มีเกณฑ์ในการได้รับข้อความ หรือว่าได้รับโทรศัพท์จากเขาในเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ แล้วก็มีไพ่ Justice ด้วยเห็นถึงการตัดสินใจอะไรบางอย่าง เหมือนว่าจะเกิดการตัดสินใจที่มีความแฟร์เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ มีความยุติธรรมเกิดขึ้นนะ คือทั้งสองฝ่ายก็จะรู้สึกว่าโอเค ไม่ได้มีใครได้เปรียบเสียเปรียบอะไร แล้วความสัมพันธ์มันก็ยังไปต่อได้ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะคะว่า outcome จะเป็นยังไงอีกนะจ๊ะ ชาวธาตุไฟมีไพ่ The Hermit นะคะ The Sun ค่ะ มนว่ามีเกณฑ์ของการเริ่มต้นนะ แต่มันจะผ่านในช่วงของการ recovery การฟื้นฟูนะคะ การบาดเจ็บที่ผ่านมาความหนักความหน่วงที่เคยเกิดขึ้นนะคะ ปัญหาต่างๆ มันต้อง ending ลงก่อน มันถึงจะไปอยู่ในจุดที่มันสามารถจะเป็นอิสระมากขึ้นได้นะคะ มีพลังงานบวกๆเกิดขึ้นมา พลังงานการเริ่มต้น หรือว่าพลังงานความสดใส มันว่ามันจะมีพลังงานดีๆให้กับคุณนะคะ ในความสัมพันธ์นี้หลังจากนี้คุณจะโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้นด้วย ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ตัวเองมีความสนใจประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มนะคะคำแนะนำจากไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวธาตุไฟบ้างนะ มีไพ่แปดดาบขึ้นมาจ้า มีในสภาวะ confusion เนาะ แล้วก็ อู้ไพ่ Justice มานะคะ Servant of Order นะคะ มนว่าลองพิจารณาดู choice ดูตัวเลือก ดูช่องทางหนทางต่างๆที่คุณมีทั้งหมดในเวลานี้ก่อนก็ได้ แล้วค่อยตัดสินใจกับสถานการณ์กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ มนว่าการตัดสินใจด้วยเหตุผล หรือว่าการตัดสินใจโดยเราที่เรายึดหลักความถูกต้องมากกว่าถูกใจเนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์คุณในช่วงเวลานี้นะคะ ความสับสนมีได้ แต่มนว่าลองมองดูพิจารณาช่องทางต่างๆ มันยังมีโอกาสมีหนทางอีกมากมายนะคะ มาเปิดคำแนะนำเพิ่มเติมกันนะ Seven of Fire นะคะ มีไพ่สิบไม้เท้า แล้วก็มีไพ่ The Emperor ขึ้นมานะคะ ภาพรวมเนี่ยแนวโน้มมองว่าคำแนะนำจากไพ่เนี่ยออกมาพูดถึงความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าเกิดว่ามีการไปต่อเนาะ มันว่าอาจจะต้องใช้ความพยายามที่ค่อนข้างเยอะด้วยเป้าหมายที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการเป็น The แบก ในบางผู้บางคนนะ มันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะต้องใช้ความพยายามอย่างมาก แต่โดยรวมเป็นภาพคำแนะนำของเรานะ เราก็จะรู้สึกว่ามีความเครียดเกิดขึ้นเหมือนกัน มันต้องมีภาวะความเป็นผู้นำการบริหารจัดการที่แบบดีมากๆเลยนะคะ ถ้ามีการตั้งเป้าหมายในการไปต่อในความสัมพันธ์นะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีของเขากันนะ มีชาวราศีธนูนะคะ เมื่อกี้ธนูซ้ำนะ ชาวราศีมีน ธนูอีกแล้วนะจ๊ะ ชาวราศีตุลค่ะ และก็ชาวราศีพิจิกนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ